นี่คือถนนที่เทใหม่ครับ แล้วก็เอาไม้วาง วัดระดับ กับถนนเส้นเก่าที่ทำไว้เดิม อันนี้ เทยกพื้นขึ้นมา สูงขึ้นมา1 คืบ น้ำจะไหลลงรางนั่น จากนี้ก็จะรถวิ่งได้เลย ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้ ก็คือว่าไม่มีเหล็ก ไม่มีเหล็ก ไม่มีการผูกเหล็ก นะ ไม่มีการใช้สาย ไม่มีการ อะไรก็คือเก็บเศษหินมาอย่างเงี้ย หินที่ทิ้งๆอ่ะนะ ตามก่อสร้าง จะเป็นเศษหินเศษ ตัวหนอนอะไรที่เนี่ยเอามาหมด นี่ก้อนหินคือไว้เท